สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทและทรงเป็นประธานเปิดเทศกาลโคนมแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
วันนี้เวลา เก้านาฬิกาห้านาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดา พระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้พระศรีปริยัติเวที เจ้าอาวาสวัดนิมมานรดี เขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร เฝ้าถวายพระกริ่งศรีปริยัติเวที แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสนี้นายพินโยพงษ์เจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ นำคณะกรรมการสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดพยากรณ์การกุศลเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ครบหกรอบวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หม่อมราชวงศ์ปรียังศรีวัฒนคุณ ผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทย ฝ่ายการจัดหารายได้และผู้อำนวยการสำนักงานจัดหารายได้สภากาชาดไทย นำคณะผู้บริจาคเงิน เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน ที่ได้รับบริจาคจากประชาชน ในการจัดทำโครงการ Direct Mail ชุดที่ สี่ สมเด็จพระปิยมหาราช องค์พระผู้พระราชทานกำเนิดสภากาชาดไทย และชุดที่ ห้า ห้า ธันวามหาราช ของสภากาชาดไทยโดยเสด็จพระราชกุศลสมทบทุนสภากาชาดไทย นายมนูญมุกประดิษฐ์ กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนานำนางกฤษณานรงค์วานิชและครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน เพื่อสมทบทุนมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และเพื่อสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาในโอกาสนี้นางปริยาสิทธาศรีธนนันท์ผู้จัดการโรงเรียนนราธิปพิทยาและคณะฝากทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา นายธนูกุลชน อธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพ นำคณะคณาจารย์และคณะกรรมการผู้บริหารบริษัทจำลองรีจอยส์รุ่นที่ ยี่สิบ พร้อมด้วยคณะกรรมการสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน เพื่อสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา โดยเสด็จพระราชกุศล สมทบทุนสภากาชาดไทย และเพื่อสมทบทุนมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ นายกอบชัย ซอโสธิกุล ประธานกรรมการบริหารบริษัท ซีคอนเดเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน นำคณะกรรมการจัดงานมหกรรมศิลปะเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษามหาราชินี เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดงานดังกล่าว โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายวีรพงศ์บริสุทธิ์สุกมลประธานชมรมผู้ปกครองและครูโรงเรียนศรีวิกรนำคณะกรรมการชมรมผู้ปกครองและครูโรงเรียนศรีวิกรเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางบารณีคงสวัสดิ์ผู้จัดการฝ่ายการสื่อสารเพื่อการตลาด President Park Group นำคณะกรรมการจัดการแข่งขันกอล์ฟทัวร์นาเมนต์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันดังกล่าวโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย พลเอกประดิษฐ์บุญเกิดนายกสมาคมผู้ผลิตดำเนินรายการวิทยุและวิทยุโทรทัศน์ประเทศไทยนำคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันกอล์ฟประจำปีครั้งที่หนึ่งชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายพิสุทธิ์สุทธิสารรณกรประธานกลุ่ม Dog Tag Outdoor Club บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนพร้อมด้วยครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบทุนในการก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์ตระเวนชายแดนบ้านเมืองทองอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานี ในโอกาสนี้คณะสมาชิกกลุ่ม Dog Tag Outdoor Club บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อสมทบทุนในการก่อสร้างอาคารเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านตะกอทะตำบลศพโขงอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ นางสาวพจนีธนวรานิชอธิบดีกรมการประกันภัยกระทรวงพาณิชย์นำคณะผู้แทนของบริษัท แอล เอ็ม จี ประกันภัยจำกัดและบริษัท Liberty Mutual จำกัดจากสหรัฐอเมริกาเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์ภัยธรรมชาติที่จังหวัดภาคใต้ของไทย นางนันทาบุรณการนายกสมาคมไทยอเมริกันแห่งรัฐอิลลินอยส์สหรัฐอเมริกานำคณะกรรมการจัดงานกาล่าดินเนอร์ของสมาคมไทยอเมริกันแห่งรัฐอิลลินอยส์สหรัฐอเมริกาเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากคลื่นสึนามิในภาคใต้เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดงานดังกล่าวแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อสมทบทุนมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์ภัยธรรมชาติที่จังหวัดภาคใต้ของไทย นางธนิดาถาปนวัฒน์และนางสาวดาริกาอัศวรังสีกุลผู้แทนมูลนิธิหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นประจำเขตเมโทรวอชิงตันดีซีแมริแลนด์และเวอร์จิเนียสหรัฐอเมริกาเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินที่ได้รับจากการบริจาคในการจัดงานครบรอบ สิบสอง ปีของมูลนิธิและจากการทำโครงการบริจาคเพื่อช่วยเหลือเด็กกำพร้าที่ประสบภัยจากคลื่นสึนามิเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์ภัยธรรมชาติที่จังหวัดภาคใต้ของไทย ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชดำเนินไปยังองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี ทรงเป็นประธานเปิดงานเทศกาลโคนมแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ซึ่งองค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกับชุมนุมสหกรณ์โคนมแห่งประเทศไทย เกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมและภาคเอกชนจัดขึ้น ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ศกนี้ เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้พระราชทานกำเนิดอาชีพการเลี้ยงโคนม ให้แก่ประชาชนชาวไทยโดยกิจกรรมภายในงานประกอบด้วย นิทรรศการเกี่ยวกับโคนมและอุตสาหกรรมนม การประกวดโคนมและโคเนื้อประเภทต่างๆ ชิงถ้วยพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รวมถึงการสัมมนาทางวิชาการและการออกร้านจำหน่ายสินค้าของดีหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ โอกาสนี้ได้ทอดพระเนตรกิจกรรมต่างๆภายในงาน พร้อมกับส่งป้อนหญ้าพระราชทานแก่โคนมที่ชนะการประกวดในครั้งนี้ด้วย
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี พระราชทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าดังต่อไปนี้